จากที่เขาอาบน้ำเร็วเนาะก็จะมามากหน้าด้วยอันนี้เออสลิปปิ้งมาร์กคือมาร์กหน้าทั้งคืนเลยแต่ว่าห้ามีตัดบบีเยนตนนัวนี้ก็มีอย่างที่จะตัดใดก็ตัดเนาะมีแคลก,กัด,ดก <laughs> ใส่เรียบใส่แคลอยู่่นหละเนาะทุกคนเนาะนี่จะเกะให้เบิ่งเลยอ่ออันนี้ก่อนนะ กิปปิ้งมาร์กค่ะก็เอามาใหม่ๆนี่เงีาา้ยครึ่งนะคะบอกตึงโอ้แล้วก็มันมีสิบสี่ซองนะปีลังกาปีลังกามันมีสิบสี่ซองแบบนี้เลยครึง่งสันสกัดจากหกประเทศน้ำเข้าจากหกประเทศเลยประเทศที่เจ็ตมาใไซคือลาวหยอกนะเพราะ อีลีเนาะสางสรรคำเข้าจากหกประทศแต่อีกยังนี่กะบูฮูซื้อกันเออมันจีง่ายทุกคนแต่ก่อนโดนตองตัดแต่อันนี้คือมันตัวเนียนจีง่ายอยู่เนื้อคงมาสีขาวนะเดี๋ยวบีบให้เบิดอีให้เบิดหรือครึ่งหนึ่งตามแบบหน้าใหญ่หน้าหน่อยเนาะถ้าหน้าใหญ่ก็ใส่เบิดซะจะใส่ทุกมือทุกมือก็ได้หรือว่า บ้ามือก็ได้เนาะสามมื่นต่อครั้งมักหน้านี่โดนแล้วบริมักหน้าอันนี้ก็จะมามักรู้สึกว่าทาแป้งอืดๆหน่อยนึงถ้าแป้งแปงวกเข้าหน้าโอเคนี่นะก็จะมาแบบนี้เลยมักอะไรจะนอนเลยเนาะมันจะเนื้อเข้มข้นอี่ีเห็นปนี่สีขาวเนื้อแบบเนียวเนาะแต่ว่ามันบรเหนียวเนาะเข่าเดียวให้เข้าเดียวมันกระซึมซับในหน้าเฮาอะไรก็คือแบบปกติเลยเฮาก็นอนเลยเนาะ แห้งแบบเขาตื่นสวยมันก็จะบบยเยื่อโบยอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าเขาบ่มักนะเขาตื่นสวยเบิง่งยืมอมือดเนาะไขมันมัน,มนออกแต่อันนี้คือแบบเขาแห้งเขาตื่นสวยแห้งน่ะเขาใส่แบบใส่เปลือกน่ะปิ้งปิ้งเลย,นะเลยก็ซัมเนี้ก็ได้แล้วนะทุกคนบ่เบิดอซัมห <c oughs> าบักใหญ่ห <c oughs> าบักใหญ่คิดว่าหน้าน้อยะต่พอให้ไปหน้ <c oughs> นาน้อยหน้าเขาใหญ่ก็บ่เป็นเนี่ย ก็ห้ากัอาบนานะ้ำเนาะผมยังเปียกอยู่เลยก็มากแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะถ้าแบบทุกคนอยากหนวดก็นหนวดนะคือแบบเพิ่นว่ะเพิ่นน้อยเนี <c> ่ย <ười> นี่เอาตัวนี้เอามือนี่นะหนวดหนวดกันเลยประงนวดออกท่าประมาณนี้ซบกับซบกับมาร์กเพื่อ บมมักเลยตอนนี้บมมักแต่หนวยตาแต่เพาะบอลใบหน้าเลยนะบนอื่น,นทั่วหน้านี่มักเบิดหนวยตามันมกักบะไรจะซื้อเออมกักบะไรเควเควก็มาบุาได้เนอะทุกคนหนวยตาก็มาบุาได้เควเขาบุมมกมันก็เข้าอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาใส่คอนจะสิฟันคอนพิเดนเวอร์ซัน ถ้าบ,บูทูทถ้าบ,บูทูมันกระดำคือเก่าแต่นี้คือเฮาทูมันขาวเนาะบวกกับใสยาสีฟันคอนพิเดนย์ดีให้ผิวอันเค้วของเขาใสขึ้นประมาณนี้นะอืมก็บายบายฟันดีทุกคนนะนี่ตัวนี้เขาก็มีเจกเนาะเจกคนละสองโซงตัวแรกก็เจกเบิว่ดวัเออเจกไปไปสร้างเอาเลยไดนะ้เนาะก็ไปสร้างเอาในแอปได้เลยเนาะก็จำนี้ก่อน บ๊ายบายทุกคนเอาักหน้าให้เบิ่งสุดๆ